กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับวันนี้นะครับเรามีเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับที่มันมีราคาแพงนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็จะมาบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าเขาดูกันแค่ปีพศนะครับและสามารถขายได้แต่จะต้องเป็นนะครับเหรียญ25 สตางค์ที่เป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนๆ FC นะครับดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบเท่านั้นนะครับจะได้ทราบข้อมูลกับรายละเอียดที่ เราได้ทำการประกาศรับซื้อนั่นเองนะครับผม ในส่วนของเหรียญ25 สตางค์ดูกันง่ายๆเลยที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ดูกันง่ายๆเลยราคาพุ่งสูงถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเหรียญนะครับ25 สตางค์ในหลายพศด้วยกัน นะครับพศที่นิยมเล่นกันนะครับแต่ราคาไม่แพงมันก็มีนะครับอย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับที่มีการเล่นหากันแต่ราคาไม่สูงนะครับ นั่นก็คือเหรียญ25 สตางค์นะครับปี 2530 นะครับปี 30 นะครับมีจำนวนการผลิตนะครับหลักล้านเหรียญนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับราคาเล่นกันในตลาดนะครับตั้งแต่หลัก10ถึงหลักร้อยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของ เหรียญที่ทุกท่านได้นำมาขายนั่นเองนะครับ สำหรับนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็ดูกันที่ปีพศนะครับหลายๆท่านก็อาจจะจำสับสนนะครับระหว่างเหรียญ25 สตางค์กับเหรียญ50 สตางค์นะครับแต่ถ้าเป็น50 สตางค์นะครับ50 สตางค์ตรงนี้นะครับก็ จะแพงกว่า25 สตางค์นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับราคาแพงเลยถ้าเป็น50 สตางค์ นะครับแต่ถ้าเป็น25 สตางค์นะครับก็ราคาอาจจะยังไม่แพงนะครับอย่าเพิ่งจำสับสนนะครับ อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะครับว่าหลัก10ถึงหลักร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับหลักพันขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่มีก็สามารถติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญ25 สตางค์ปี 30 เยอะๆนะครับก็สามารถส่งเข้ามาขายได้นะครับ ในส่วนของนะครับ เหรียญต่อมานะครับที่ผมจะพูดถึงที่ว่าเป็นเนื้อทองเหลืองแล้วดูกันแค่ปีพศนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ FC มาดูนะครับ ว่าทำไมเขาถึงมีราคาเล่นหากันที่แพงเอาเรื่องนะครับ ก็ต้องลองมาสังเกตกันให้ดีๆนะครับ ระหว่างเนื้อทองเหลืองกับเนื้อทองแดงนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีในส่วนของสีที่คล้ายๆกันสำหรับเหรียญนี้นะครับ ปีนี้พศนี้ เนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับ ที่เล่นกันแพงเอามากๆเลยนะครับ นี่คือเหรียญ 25 สตางค์นะครับ เป็นเหรียญ 25 สตางค์ ปี 2552 นะครับ ปี 2552 ถ้าคุณไปเจอในส่วนของเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ราคารับซื้อกันเนี่ย เกินหลักพันอย่างแน่นอน อย่างที่ผมพูดไว้ข้างต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของ เหรียญที่ท่านได้นำมา ขายด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลอัปเดตนะครับ ใครที่ทราบก็ขอคนละไลค์คนละแชร์แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ